นี่สิมาอ่อมหอยเนาะจ้า นี่ก็เป็นหอยที่ต่อยก้นแล้ว อันนี้ก็ข่าตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือเราตำใส่กับบักพริก นี่คือเครื่องแกงของเรา อันดับแรกเฮาก็เอาข้าวเบือที่เฮาตำนี่ก็ใส่หม้อ ขวดใส่หม้อให้มันหมดครกเลย จากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำสะอาดลงไปจักหนึ่งถ้วยตวง โคเลโคเลให้ข้าวเบือมันแตก ต่อจากนั้นเฮาก็สิใส่หอย หอยที่เฮาสับก้นหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ หอยเฮานี่ก็สิประมาณถ้วยหนึ่ง ต่อมาเฮาก็สิใส่ข่ากับตะไคร้เนาะ จากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำปลาร้าลงไป บ่ว่าแกงบ่ว่าหยัง คนอีสานนี่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า จากนั้นเฮาก็ไปตั้งไฟเนาะ โคเลโคเล บ่ให้ข้าวเบือเฮาติดก้นหม้อ ถ้าเฮาบ่คนบ่อยๆ ข้าวเบือเฮาก็สิติดก้นหม้อเนาะ พอน้ำแกงเฮาเดือด จากนั้นเฮาก็สิใส่ผงนัวหรือผงชูรสเนาะจ้า เครื่องปรุงนี่ก็ปรุงตามใจชอบเลยเนาะจ้า ถ้ามันยังจางอยู่ เฮาก็เติมเกลือ เติมน้ำปลาใส่เพิ่มก็ได้ ชิมรสชาติได้ตามที่พอใจแล้ว เฮาก็เสร็จเนาะ ถ้าไผมีผักขะแยงหรือผักขะแยงนา เฮาก็มาใส่อ่อมหอยเฮาได้เนาะจ้า มันสิหอม ทำให้หอม แต่ช่วงนี้เฮาบ่มีผักขะแยงนาเนาะ เฮาก็บ่ต้องใส่ ก็เลยใส่แต่ข่ากับตะไคร้ จากนั้นก็เป็นอันว่าแกงเสร็จเรียบร้อย ก็เสร็จแล้วจ้า แกงแบบบ้านๆ เฮาเนาะ เมนูง่ายๆ อ่อมหอยแบบบ้านๆ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยากเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็พร้อมเสิร์ฟ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้า ขอบคุณนะคะที่รับฟังและรับชมจ้า
I love you 你的笑脸。